จริงๆแล้วร้านผมเจ๊งอะ ไม่มีงานทำ ไม่รู้ต้องทำยังไงแล้ว
ปลูกต้นไม้สิ
ปลูกต้นไม้เหรอ ปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับ
ต้นไม้มันสำคัญนะ ต้นไม้ช่วยอะไรเราหลาย ๆ อย่างนะ เป็นแหล่งอาหาร สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้ชุมชน แล้วที่สำคัญเนี่ย เป็นลมหายใจ เพื่อให้เรามีพลังสู้ต่อไปกับวันพรุ่งนี้
เริ่มปลูก เริ่มชีวิตใหม่ เพื่อลมหายใจของทุกคน